ตอนนี้ผมสั่งแต่ buymed อย่างเดียวเลย ถ้าถูกใจจริงๆก็คือทั้งโปรโมชั่นทั้งราคา เจ๋งสุดๆ สวัสดีครับ ผมวิชัยวิจิตรวรวงศ์ครับ เจ้าของร้านยาวิชัยเภสัช ร้านวิชัยเภสัชนี่ผมก็ดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ปี 31 นะครับ แรกๆก็สั่งยาจากพวกยี่ปั๊วจนมาตอนนี้เนี่ยผมมาได้พบกับ buymed เมื่อประมาณ 3-4 เดือน ก็พบว่า buymed นี่มียาครบวงจร เราสามารถเลือกสั่งได้ตามที่เราต้องการได้เลย โดยไม่ต้องสั่งจำนวนมากๆ ก็ให้คำแนะนำดี เพราะตอนแรกผมก็ไม่รู้จักไง น้องก็สอนผมเกี่ยวกับการลงแอป บอกวิธีการสั่งทางอินเทอร์เน็ต เพียงนิ้วเดียวคลิกสั่งง่ายสะดวกที่สุดเลย การขนส่งก็รวดเร็วมาก เลยสั่งทั้ง 2 รูปแบบ สำหรับร้านยารุ่นเก่าๆหน่อยนะครับ จริงๆ การสั่งยา buymed ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ใช้งานง่ายก็เหมือนแอปช้อปปิ้งอื่นๆ ผมอยากจะแนะนำผู้ดำเนินกิจการร้านยาอื่นรุ่นเก่าๆ เหมือนอย่างผมเนี่ยยังใช้การสั่งรูปแบบนี้ได้อย่างสบายเลยนะครับ